สบายดีพี e ่น้องสบายดีว่าจะผุกชุกคนเนาะนีมาพบกับจากรูเฟตจวงสาวๆเนาะจวงเตเต้ฮุกมืสองพี mm. ่น้องเสร็จตาตื่นเตเต้ชีโมเขิงเนาะจะเป็นกระดูกมาหนึ่งเขาเฮ็ดกินเรียบร้อยและฉันไปนำหาอันนั้นปลาเก้วกับมใหญ่ผู้เนาะสองคนนั่นไปจกทานพี่น้องไปแต่เสาวเฮ็ดกินเดี๋ยวจะสิเด้ ก็ได no, ้ส <c ười> ีตามไปดำด่างกับเซนตาน้งเซนตาว่าท่านกินเผาท่านอยากนอนซำอันนี้กะอันนี้จะเป็นหนาเหือนซางคู่เหย่น้อพี่หนอเแ้มทางใหญ่โดดเนาะอู้วะวาวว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 อววนนาววววววกวจะเป็นตินววววววาววววเววววว่วววจวววววววางวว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 รววพี่น้องวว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  สิม ok, ีหงคามพี่น้องต้นมะขามบานอยู Cola. ่ข้างอยู่หน้าเกล็ดเนอะติดกับเกื็ดนี่แหละพี่น้องนะพี่น้องจะเป็นหงคามเนาะพี่น้องผมเบิดมือเบิ้ดเบนเลยพี่น้องนะเกลนดจะขุเพียรนะอาจจะมีเตียงหน่อยสแนนเอามาตั้งอยู่ห่มเนาะนี่ม่มีเตียงใหญ่พี่น้องแต่ว่าออกเมื่อนาทงเนาะเตียงเลยอ่านี่คางเกล็นพี่น้อง อันนี ờ, ền, sao, sao ้ก็สิเป็นหูของปลาแกวเนาะปลาแก้วละตําหูอย่นี้เนาะค่ะยางไปหาแม่ใหญู่่อยู่เตาเนาะพี่น้องเฮือนลังถพี่น้องเฮือนน้องแนนน้องแอนเนาะแม่เพิ่นเออเฮือนแอนกับแนนเนาะเฮือนานกเพ็ดเนาะแม่เพิ่นก็เป็นเอื้อยสกเพ็ดอีแหลลังลังเฮ็ดใหม่ยาไปหาแมู่ไป Buffalo Tên bọn Tên bọn Hết nhanh đúng Việt <laughs> Sán say ba Xay <laughs> Nào cũng còn một lần dẻo oh pha say, say, say cốp và đi Hết nhanh kín en Hết và Say Say biết thử cũng thư này bà ไปะไปหาเมย์ผู้หาเมย์ผู้เมย์ผู้กับปราแก้วไปจกทานพี่น้องแต่เสาร์เพื่อนอื่นนะมุ่มี่น้องคู่หญิงสิเหตุมีแต่เพื่อนสาวคู่เพียนี่แหละอยากคู่สายคู่หญิงแต่เหตุตอนนี้น้องสายเพิ่นกำมือหน้ามีอ่ะเพิ่นเนาะยเลือดต่ดใจสาวคู่เพียรหน้ากับเมย์ผู้เอ้ย ปลาแก้วลุองอินลุนองอินเพลินกับเขาไปกินกาแฟแต๊ะจะสาวอยู่ในบ้านจักรประจีออกมายามไรมหลมือก็เมาออกมาเนาะดูของจะ่ไองซะกุเวทนะกระเดียดเต็มใบใหญ่ผู้กับปลาแก้วกระไดมากันมาจกเตาเฮ้ยมาย้ายยังแน่นนันนี้จกเตาเฮ้ยไผ่เลยนะไผ่ฮะบา,บายดีปลาแก้ว สัายดีเน่โมวางสบายดีเน่ตงเนีมาอกอย่างก็สอบน้องเขาือซอยเขาผูู้้ได้โกนตาู้สบายดีเด้สบายดีเปนเตาตอนยัดนั่นเบาเบอหยัดไหนนาะตอนจกจเองอบไม่ร้ายบ่เมเป็นเทาเวิร์ดปะ ป้าน,นันยัดมันโมไม่เนาะเดี๋ยวหลังโจกมาเห็ดไปล้างเองพี่น้องเองเด็กจะกินพ่อพียอังเนี่ยเอ้ย <c ười> มาแต่เส,สาๆะพี่น้องเอ้ยไอเซ็นตาเก็บทานนั่นเป็นไงผู้แต่ชิญัดใช้สอบเนาะพี่น้องดิใางนี้เอาสอ นี่ได้กระสอบหนึ่งกระสอบใหญ่ๆไงที่แล้วเอาไปดังเองเนาะตอนนั้นตอนยัดตอนตัดท่านทายไว้แล้วเนาะไปลบออกโอ้เดี๋ยวบุ๋มีเอาไว้เชื่อนน้าเนาะขันยัดเตาอีกจะคิดทายว่าวิธียัดขีดเขาเตาจะไงเนาะนี่แหละเบียรผู้ชายเฮือดนี่ผู้หญิงเห็นได้เบิดเดี๋ยวเนาะผู้ชายฮ่าหน่อย ลูกชายมีหน่อยนี่ก็เป็นผยาะจินเวทโอ้ยขันบดแสดงว่าเป็นเท่ารายวะแม่เผือกพวกโรดนใหญ่ๆก็เป็นเท่าร์เวทวะอันนี้เป็นเท่ากับเข้าๆไอ้เนี่ยไฟแล้วโกเกิดกไฟเนาะโอ้โหโบแก้ <c oughs> <c oughs> okay, วชิวเม,มียนตีนสินพี่นอ้อ <c> ง <oughs> Kìa ổ quá à, khá chay sắc à Đi ăn mẹ Ôi, một khẩu hú tiếp cái sọp thì nó thả vườn đi Quá xì đậy chắc sọp Ây xem ta, nó hai thàn sọp vào kia này Đây, พีทีเศร้าหน้าโมแมนเทจะกิจพ,พ่อพี่อ่โมมีเงินซื้อคือเขาใหม่ในหน้าก็มีพ่อพียงกับแมนเนาะใหม่ในหน้าก็มีก่เด็กโมเคยซือ้อ,อยิ่เถื่อนเนาะเฮ็ดเองเฮ็ดเถื่อนหนึ่งกับไ้รังประมาณนั้นเป็นครึ่งเดือนเนาะเฮ็ดสองเฮ็ดตะกรรำหนะก็เฮ็ดตะกรรับใชนาหูดผุนเนาะสามเถี่อนก็นจะก,กลุ่มหอด จะสิเกี่ยวเขาพี่น้อง้เขาทอเขามานเนะ่เห็ดใหม่เบิดแต่กระหดด่างเบิดแต่กระหดด่างเบิดแต่กระห็ดด่างหมดเลยหมดสื้อหดขายเห็ดกระซับยังมีม่ตาผู้ยังมีแหงเห็ดหยแน่นไปห้ชอยไม่ตาผู้นิดติซอยม่ผู้เอ้ยเนี่ย

มันเท้า้ว mm. ันมันเท้ากับเท้าวีเหอะมันตื่นมันกระสอบพืนไม่ใช่ผู้ แต่ทังเวดเจ็ดสอบน้อยไหมมันไหมหุ่นนะอยกี้เท่าพี่น้อยอืาว่าเมื่อยพวามเมื่อยพ่ยพี่น้อยอีตูนแม่ดีฝากกดไลก์ก็ติดตามได้ด้วู้ฮดปวกตบพี่พู่เก็บมาอ้ย หลังจากที่ว่าหายธาตุเอาธาตมาเก็บแล้วเพิ่นก็เข้าไปย่างหาเนาะใหญ่ขนาดเนาะแน่นใหญ่นาแน่นหนูจักวางเอาเอาตังสิหเบิ่งหาแน่นเอาไปป่นเอาไปเก็บไว้ไวเอาไปป่นตาอานี่ใหญ่กว่าหน้าเส้นตาอีก